สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศ มาชมบรรยากาศหม้อง หม้องสายน้ำสายนี้จ้ะ เห็นบ่พี่น้อง ใบไม้เขียวพี่น้อง เพราะว่ามัน มันสิ เอ่อ เข้าหน้าร้อนแล้วจ้ะ ใบไม้ก็เขียวขจีงามไปเบิด ที่เห็นนั่นก็คือสวนสาธารณะจ้ะ งามบ่พี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อือ ใบไม้กำลังเขียวขจี พี่น้องเอ้ย งามคัก งาม งามอีหลี มากับจักรยานคู่ใจพี่น้องนี่ จักรยาน นี่ มื้อนี้หยุดบ่ได้ไปทำงานก็เลยมาหาเก็บวิวสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า เบิ่งแหน่พี่น้อง เขียวขจีงามบ่จ้า พู้น พู้นต้นไม้ก็สูงสูงเด้อต้นนี้นะพี่น้อง พู้น พู้น สูงคัก ต้นบักใหญ่ ตอนนี้ก็แปดโมงครึ่งจ้ะ ถ้าหยุดงานก็สิหาเลาะแบบนี้ล่ะพี่น้อง เวลาทำงานเราก็หาเลาะบ่ได้เนาะ เราก็ต้องไป ตอนเราอยู่บ่เขียวขจีไปเบิด งามคักพี่น้องเอ้ย ออนซอน นี่ อากาศเย็นพี่น้อง หกองศาจ้ะมื้อนี้ เย็นเย็น อืม เบิ่งแม่น้ำ น่าสิมีกุ้งกับปูกับปลาแหน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เขาก็บ่ให้สอนคือเก่าแหล้วพี่น้อง เขาจับ เขาสงวน เดี๋ยวสิ อะ อันนี้ก็ทางเมือจ้ะพี่น้อง ทางเมือ เดี๋ยวสิมาถ่ายเบิ่ง ไปซื้อของมาจักรยานพี่น้อง จักรยานคู่ใจ จักรยานคู่ใจข้อย เขียวขจีไปเบิด สิให้พี่น้องเบิ่งมุมนี้นะงามๆนี่ อันนี้ก็ เอ่อ โรงเรียนอนุบาล เห็นบ่พี่น้องหม้องนี้งามๆนี่เห็นบ่ เนาะ เอาดอกไม้ ให้พี่น้องเบิ่ง ที่เห็นข้างหน้าก็คือวัดกับผลิตภัณฑ์ ขวามือนี่คือ คือผลิตภัณฑ์ ซ้ายมือคือวัดจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย พี่น้อง เห็นบ่บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง บ้านเราร้อนคักเนาะ เห็นข่าวเนาะพี่น้อง พฤษภาเนาะ แต่ว่าก็ดีแน่ก็ฝนตกเนาะ อันนี้ก็ตกคือกันพี่น้องก็ฝนสิตกเด้อมื้อนี้ มื้อนี้อากาศมืดครึ้มจ้ะ เขาก็บอกอยู่ว่าฝนสิตก เคยน้ำท่วมสูงขึ้นเทื่อหนึ่งเขาปิดถนนนี่พี่น้อง ตอนน้ำฝนตกแรงเขาปิดเลย โรงเรียนก็ปิดจ้ะ เพราะว่าน้ำมันเอ่อขึ้นมาเบิดแถวนี้ นี่มันท่วม ตอนปีใดน้อ ตอนฝนตกแรงแรงน่ะพี่น้อง โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งกับบรรยากาศงามๆพี่น้องเอ้ย บรรยากาศคักอีหลี งามเนาะพี่น้อง เจ้าของผู้ถ่ายกับเจ้าของออนซอนนำได้เด้อนี่พี่น้องออนซอนใบไม้เขียว เขียวขจีนี่ให้พี่น้องมาเบิ่งหม้องนี้อีกนี่ นี่ งามงาม นี่พี่น้อง ก็ซั้นแค่นี้เนาะรักพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ เอ่อ คอมเมนต์แล้วก็ Subscribe ให้เด้อจ้ะขอบคุณหลายๆ บ๊ายบายจ้า